วันนี้ครูน้ำคัด 8 เครื่องมือ Canva อัปเดตปี 2023 นะคะ ที่ช่วยคุณทำงานออกแบบได้ง่ายขึ้นมาก ๆ เลยนะคะ มาฝากกันมีทั้ง AI และเครื่องมือใหม่ ๆ ที่ซ่อนอยู่ด้วยค่ะ กลับมาพบกับครูน้ำดีไซน์มีเรียนรู้งานออกแบบกันในแบบ Design for Non Designer นะคะ ช่วงนี้เราก็จะเห็นข่าวคราวการอัปเดตในโลกของ AI ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโปรแกรมซอฟต์แวร์ฟีเจอร์ฟังก์ชันใหม่ๆ จนแทบจะเรียกได้ว่าอัปเดตกันไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของ Canva เองนะคะ อย่างที่หลายๆคนติดตามกันเนาะในงาน Canva Create 2023 ในช่วงปลายมีนาคมที่ผ่านมานะ อย่างที่เราทราบกันดีนะว่าเขาก็มีการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆนะคะมากกว่า 10 ตัวเลยทีเดียว อย่างที่คุณน้ำมีโอกาสได้คุยกับทางคุณนกที่เป็น Canva Verified Expert เนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าจริงๆ Canva เองเนี่ยในช่วงต้นปีเนี่ยนะคะมีการอัปเดตมากกว่า 20 ฟีเจอร์หรือว่าฟังก์ชันใหม่ๆ ซึ่งบางอันเนี่ยอาจจะเป็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆนะที่เข้ามาช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยง่ายขึ้น ซึ่งวันนี้นะคะคลิปเนี่ยคุณน้ำเลยจะคัดมาให้นะคะทั้งหมด 8 ฟีเจอร์ AI ใน Canva ที่เข้ามาช่วยให้การออกแบบของคุณเนี่ยง่ายขึ้นนะ ใครที่ยังไม่เคยลองไปเล่นในส่วนของฟีเจอร์ในส่วนของฟังก์ชันใหม่ๆ เดี๋ยวลองมาดูกันในคลิปนี้ก็ได้ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ก่อนจะไปชมนะคะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการพบกันในคลิปต่อไป มากันที่หน้า Home ก่อนเลยแล้วกันนะคะ อย่างที่หลายคนเห็นกันนะ เราจะเห็น new feature ใหม่เนี่ยนะคะ ปรากฏขึ้นมาตรงนี้นะคะ แต่ว่านอกจากในส่วนนี้แล้วนะ ในคลิปเนี่ยคุณน้ำมีพูดถึงฟีเจอร์ในส่วนอื่นๆด้วยนะ ที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ที่นำไปใช้ในงานออกแบบนะ อันนี้เดี๋ยวไปดูกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ อันดับแรกนะเดี๋ยวคุณน้ำจะเปิดหน้ากระดาษมาใหม่แล้วกันเนาะสำหรับคนที่ไม่เคยใช้งานเนี่ยนะคะ คุณน้ำก็จะเลือกเทมเพลตข้างบนเลยนะคะ เป็นแบบ Instagram Post ในแบบ Square หรือว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วกันนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวคุณน้ำจะลอง Search รูปภาพนะคะจาก Element หรือว่าองค์ประกอบขึ้นมาเป็นฟุตบอลแล้วกันนะคะ Soccer Player ตรงนี้นะคะคุณน้ำก็จะเลือกมา 1 รูปนะคะ เพื่อที่เราจะไปทดลองใช้งานฟีเจอร์แรกกันเลย นั่นก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Magic Eraser นะคะ เพียงแค่เราเนี่ยคลิกที่รูปภาพแล้วก็คลิกที่แก้ไขรูปภาพนะคะ หรือว่า Edit Photo นะมันก็จะมีฟีเจอร์ในส่วนนี้ขึ้นมา แต่ว่าต้องบอกก่อนนะนี้สำหรับคนที่ใช้ในส่วนของแพ็กเกจ Pro นะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้นะ อยากทดลองใช้งาน 30 วันนะคะ ก็คลิกได้ที่ลิงก์ด้านบนเลยนะคะ Magic Eraser เนี่ยก็ใช้ลบวัตถุที่เราไม่ต้องการออกไป อันเนี้ยคุณน้ำจะเอาลูกบอลออกไปนะ ใช้เทคนิคง่ายๆ ก็คือปรับหัว brush ให้พอดีกับลูกฟุตบอลเลย แล้วก็คลิกเดียวเลยนะคะ หลังจากนั้นก็รอระบบ AI นะในการที่จะประมวลผลผลลัพธ์ที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ค่อนข้างที่จะเนียนพอสมควรเลยนะสำหรับตัวเนี้ยคุณน้ำว่าเป็นประโยชน์มากๆนะคะ ในการที่เราจะปรับแต่งแก้ไขรูปภาพ ไปกันที่ฟีเจอร์ตัวที่ 2 เลยนะคะ อยู่ข้างๆกันนี่เองนะ นั่นก็คือ Magic Edit เราต้องคลิกที่รูปภาพก่อนนะคะ Magic Edit เนี่ยก็หมายถึงเป็นการแก้ไขรูปภาพ โดยที่คุณน้ำจะกลับมาที่รูปคนเตะฟุตบอล เราก็ปรับขนาดของ brush มาระบายที่ตรงลูกฟุตบอลเลยนะ ว่าเราจะเปลี่ยนวัตถุตรงเนี้ยหลังจากนั้นนะคะลำดับที่2นะซึ่งเขาจะมีบอกไว้เลยคือให้เราเนี่ยใส่ข้อมูลหรือ description ของสิ่งที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนว่าเราจะเปลี่ยนวัตถุอะไรมาแทนลูกบอลคุณน้ำก็ search คำว่าแตงโมแล้วกันนะคะเป็น watermelon หลังจาก AI ประมวลผลนะคะเพียงแค่แป๊บเดียวเองนะก็จะมีรูปของแตงโมมาให้เราเนี่ยเลือกใช้นะคะหลายอันเลยนะบางอันก็จะงงๆนิดนึงนะแต่ว่าคุณน้ำก็เลือกเป็นรูปภาพนี้ละกันเห็นไหมคะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมีรูปแตงโมนี่แหละมาแทนลูกฟุตบอลนะคะในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง ต่อกันที่ฟีเจอร์ที่ 3 นะกลับมาที่หน้า Home กันก่อนนะคะ แล้วเราจะมาดูที่เมนู Magic Design นะคะ ในส่วนของ Magic Design เนี่ยคอนเซ็ปต์ของเขาคือว่าให้เราเนี่ยเพิ่มmedia หรือว่ารูปภาพที่เรามีเนี่ยใส่เข้าไป แล้วระบบ AI เนี่ยนะคะจะประมวลผล template ต่างๆ ให้กับเรานะคะ เพื่อเป็น inspiration นะคะ เป็นแรงบันดาลใจในการทำงานให้กับเราได้นะ อย่างบางคนแบบนึกไอเดียอะไรไม่ออกก็ใช้วิธีนี้ได้นะคะ ในที่นี้นะคะคุณน้ำเซฟรูปนักฟุตบอลไว้ใช่ไหมคุณน้ำก็จะ insert media ทางด้านปุ่มขวาเลยนะคะ หลังจากเราเพิ่มเข้ามาก็รอ AI ประมวลผล มันก็จะปรากฏออกมาเป็น template ต่างๆ แล้วนะคะ แต่ว่าความจริงเราสามารถที่จะตั้งค่านะคะ ในส่วนของฟิลเตอร์ได้ด้วยนะ คลิกที่ด้านบนเลย ก็จะมีเมนูมาปรากฏด้านข้าง แล้วคุณน้ำก็จะลองติ๊กเลือกเป็น Modern กับ Creative แล้วก็เป็นสื่อประเภท Flyer นะ หรือว่าพวกใบปลิวอย่างเงี้ยละกันนะคะ เขาก็จะประมวลผลมาอีกที่นึงนะ แล้วก็ปรากฏออกมาเป็นงานต่างๆ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ที่เมนูด้านบนขวาอีก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสไตล์ในเรื่องของสีอย่างเงี้ยนะ ชุดสีเราอยากได้ชุดสีประมาณไหน อยากได้ headline หรือว่าข้อความที่ใส่ประมาณไหนเนี่ย เราก็สามารถที่จะเพิ่มเติมไปได้นะในที่นี้เดี๋ยวคุณน้ำจะลองเลือกเป็น template ตัวนี้แล้วกันนะ ดูน่าจะพอเข้าท่าอยู่ แต่ว่าอย่างที่เราเห็นกันนะ คุณน้ำว่าในส่วนของการ create template นะคะของ Canva เนี่ยก็ทำได้ประมาณหนึ่ง แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ดีหรือว่าถูกใจสักเท่าไหร่นะ เราก็จะต้องเอามาปรับเปลี่ยนเองนะ แต่ว่าถ้ามองในแง่ของคนที่ไม่เคยทำงานดีไซน์มาเลยเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องการแรงบันดาลใจตั้งต้นนะ เราก็ใช้ในส่วนของ Magic Design เข้ามาช่วยได้ อันนี้คุณน้ำก็ลองปรับเปลี่ยนตัวหนังสือนะ แล้วก็จัดองค์ประกอบต่างๆนะคะอันนี้เป็นพื้นฐานในเรื่องของงานออกแบบนะที่เราอาจจะค่อยๆทำความเข้าใจไปกันนะคะ หรือว่าเดี๋ยวไว้มาเข้าเวิร์กช็อปกับ DesignMeee ด้วยกันก็ได้นะคะ มาถึงตัวที่ 4 นะคะนี่คุณน้ำน่าจะเคยพูดไว้แล้วนะคะ นั่นคือ text to image เปลี่ยนข้อความเป็นรูปภาพ ซึ่งถ้าใครไม่มีเมนูนี้นะคะ ให้เข้าไปที่แอป เราจะเห็น text to image เนี่ยขึ้นมาเลยเนาะมันเป็นการ generate ตัวหนังสือนะคะ ไปเป็นรูปภาพ ในที่นี้สามารถดูคลิปเต็มๆได้นะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวคุณน้ำจะสาธิตให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะเพราะว่าเขาก็ถือว่าเป็น AI อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะ ถ้าเกิดเราอยากจะสร้างภาพอะไรบางอย่าง ให้เฉพาะของงานเราเนี่ยนะคะ ในที่นี้เดี๋ยวคุณน้ำจะใส่เป็น ผู้หญิงที่เป็นนักฟุตบอลนะคะ ผมยาวแล้วกันนะกำลังเตะฟุตบอลอยู่บนสนามหญ้า <laughs> อันนี้ใส่ข้อมูลไปประมาณนี้นะ แล้วก็รอนะคะ AI generate ประมวลผลสักครู่นะ ภาพที่ได้ก็คือประมาณนี้นะ ตอนแรกก็คิดว่ามันน่าจะโอเคหรอกนะ แต่ว่าพอใส่ภาพไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าส่วนที่เป็นหน้าตานะ ส่วนที่เป็นใบหน้าเนี่ยนะคะ ยัง generate ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ครูน้ำคิดว่าการใส่ prompt หรือว่าการใส่ข้อมูลให้ AI เนี่ย บางทีเนี่ยจำเป็นที่ต้องใส่อย่างละเอียดนะ เราก็จะได้รูปภาพตามความต้องการ แต่ว่าอันนี้ลองใส่ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ เป็นแบบ beautiful face แล้วกันนะ รูปที่ได้ก็หน้านางแบบก็เกือบจะสวยนะคะ แต่ว่าบางอันก็จะ generate ได้งงๆนิดนึงนะ แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเขาบอกว่าการทำงานออกแบบก็คือการแก้ไขปัญหานั่นแหละนะ <laughs> ในที่นี้ก็เพื่อความรวดเร็วเดี๋ยวครูน้ำจะขอ crop ในส่วนของใบหน้าออกไปก่อนแล้วกันนะ ให้ composition ประมาณนี้ ไปต่อกันที่ฟีเจอร์ที่ 5 เลยนะคะ อันนี้เป็นอะไรที่ครูน้ำรออยู่มาก ๆ เลย ในส่วนของ Canva ปี 2023 เนี่ยนะเขามีในส่วนของ Canva Assistant นะคะ หรือว่าผู้ช่วยนะให้กับเราด้วยนะคะ เราอาจจะกด Ctrl E Command E นะคะ หรือว่ากดที่ปุ่มทางด้านขวาเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนเมนูลัดนะ แต่ว่าฟังก์ชันที่ครูน้ำจะให้ใช้ต่อไป นั่นก็คือสิ่งที่จะเรียกว่า Layer นะคะ ถ้าเกิดใครเคยใช้พวกโปรแกรมกราฟิกต่างๆเนี่ยนะคะ จะรู้ว่าการใช้ Layer เนี่ยในการจัดลำดับงานเนี่ยบางทีก็จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ใครไม่เคยใช้งานนะคะ ให้จินตนาการเป็นเหมือนขนมชั้นแล้วกันนะ เดี๋ยวครูน้ำจะลองสร้างรูปวงกลมนะคะ ขึ้นมา 1 อัน ปกติเนี่ยเราจะใช้ send to back send to front ในการที่จะส่งรูปไปหน้าไปบนไปล่างเนี่ยถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ layer ในการจัดมันก็จะคล้ายๆกับขนมชั้นนะ อะไรอยู่ข้างบน เราก็จะมองเห็นก่อน อะไรอยู่ข้างล่าง เราก็จะมองไม่เห็นถูกไหมคะ มันก็เป็นเหมือนการจัดลำดับชั้นของงานของเราเนี่ยนะคะ โดยการที่จะเลื่อนนะในแต่ละชั้นเท่านั้นเอง คือถ้าเกิดใครที่ทำงานซับซ้อนเนี่ยนะคะ ในส่วนของ layer เนี่ยจะช่วยได้ค่อนข้างดีทีเดียว ไปกันที่ฟีเจอร์ที่ 6 นะคะ อันนี้หลาย ๆ คนน่าจะรอกันอยู่เลยนะคะ นั่นคือในเรื่องของ gradient นะ หรือการไล่เฉดสีนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีเฉดสีที่เป็น gradient เนี่ยนะคะ ปรากฏขึ้นมาด้านล่างให้เราเนี่ยเลือกใช้งานมากมายเลยนะคะ หรือว่าจะกดเครื่องหมายบวกด้านบนเนี่ยนะคะ ก็จะมีทิศทางของ gradient หรือการไล่เฉดสีให้เราเนี่ยเลือกใช้งานหรือว่าเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะ น่าจะช่วยงานได้เยอะมาก ๆ จริง ๆ ต่อกันที่ฟีเจอร์ที่ 7 นะคะ อันนี้สำหรับคนที่ต้องทำ ad นะหลาย ๆ ภาษาเนี่ย เข้าไปที่แอปนะคะ แล้วก็ search คำว่า translate นะคะ ก็จะปรากฏขึ้นมาเป็นแถบแปลภาษานะคะ ในส่วนนี้นะ เราก็แค่เปลี่ยนในช่องที่ 2 นะคะ ว่าจะให้แปลไปเป็นภาษาอะไรนะ ในที่นี้ของครูน้ำเนี่ยเป็น ad ภาษาอังกฤษใช่ไหมก็เลยเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นภาษาไทยดูนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ <laughs> ใหญ่จับคู่ <laughs> นะคะ ก็คือภาษาอังกฤษครูน้ำใช้ว่า big match นะ ก็ลองดูนะคะในเรื่องของภาษาหรือจะลองนะคะ เดี๋ยวอันนี้ลองกลับมาเป็นภาษาอังกฤษนะ ลองเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษนะคะไปเป็นภาษาญี่ปุ่นดูบ้าง แม่อันนี้ก็ดูอินเตอร์ขึ้นมาเลยทันทีเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่ทำ ad โฆษณาหลายๆภาษา แล้วก็อันนี้เขาสามารถที่จะแปลรวดเดียวได้หลายๆหน้าเลยนะคะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะ มาถึงฟีเจอร์สุดท้ายนะคะ ถ้าเกี่ยวกับการดีไซน์นะ drawing ต้องมาแล้วนะคะ นั่นก็คือในส่วนของฟีเจอร์ draw นะคะ หรือว่าการวาดนะ ถ้าเกิดใครหาไม่เจอก็เข้าไปที่ apps นะคะ ที่เดิมเลย แล้วก็ search คำว่า draw นะ หลังจากนั้นก็จะมีแบบเหมือนแถบปากกาในขนาดต่างๆ ในหัวแปรงต่างๆเนี่ยมาให้เราเนี่ยเลือกใช้งานรวมถึง ยางลบนะคะที่เป็นสีชมพูด้วยนะ อันเนี้ยข้อดีก็คือถ้าสมมุติใครทำ ad โฆษณาชิคๆน่ารักน่ารักหรืออะไรเงี้ยหรืออยากเติมจินตนาการอะไรใหม่ๆนะคุณน้ำว่าในส่วนเนี้ยช่วยเราได้มากทีเดียว สามารถที่จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนหัวแปรงหรือว่าใส่จินตนาการบางอย่างให้กับงานของเราให้ดูน่าสนใจได้มากยิ่งขึ้น นะคะ หลังจากนั้นก็กดแชร์นะคะ แล้วก็เซฟงานออกไปใช้งานได้เลย เห็นไหมคะว่าสามารถช่วยงานออกแบบเราได้มากมายจริงๆสำหรับฟีเจอร์ใหม่ในปี 2023 นี้ค่ะ และนี่ก็คือ 8 ฟีเจอร์ที่ครูน้ำคัดมาฝากกันนะคะ เราก็หวังว่าน่าจะมีส่วนช่วยให้ทุกคนทำงานออกแบบได้ง่ายขึ้นนะ ใครอยากจะพบเจอกันในไลฟ์สดนะคะ หรือว่าในคอร์สออนไลน์นะ อย่างที่หลายๆคนเนี่ยสอบถามกันมาเยอะแยะมากมายเลย ก็ติดตามกันได้ที่ LINE @DesignMeee นะคะ มีเวิร์กช็อปดีๆ ที่จะให้ทุกคนเนี่ยพัฒนานะคะ ในส่วนของงานดีไซน์หรือว่าการทำคอนเทนต์ไปด้วยกันนะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาเปลี่ยนไอเดียเป็นดีไซน์และเพิ่มมูลค่าแบรนด์ได้ด้วยงานออกแบบกันกับ DesignMeee ค่ะ